พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามี สัตว์ร่วมโลกของเราหลายอย่างหลายชนิด เรายังมีต้นไม้ร่วมโลกกับเรานี่ก็หลายชนิด แล้วเราก็เห็นว่า แม้แต่ธรรมชาติก็ดีหรือว่าสัตว์ก็ดี มันมีภูมิปัญญาของมัน ในการที่จะประทังชีวิตให้อยู่รอดและเกิดผล บางทีเราดูถูกสัตว์ว่าไม่มีปัญญา แต่มันมีภูมิปัญญานะครับ บางทีก็ เห็นต้นไม้เนี่ยเราก็บอกว่ามันต้นไม้คงไม่ทำอะไรมันคงเป็นอะไรไม่ได้แต่มันก็มีภูมิปัญญาของมันอยู่ เพราะว่าพระเป็นเจ้าสร้างมาให้มีศักยภาพ และเราก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องภูมิปัญญาของห่าน ซึ่งพี่น้องเวลาที่ถึงหน้าหนาวมา ถึงหน้าร้อนมา ในหลายแห่งในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยเนี่ย ก็จะมีฝูงห่าน ที่บิน แล้วเวลามันบินเนี่ย บินเป็นรูปตัว U ตัว V เป็นตัว V มากกว่าครับ และอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทำไม แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะว่ายังไง ขณะที่นกแต่ละตัว กระพือปีกมันจะสร้างแรงยกให้นกตัวที่อยู่ถัดมาการบินเรียงกันเป็นรูปตัว V ทำให้ห่านทั้งฝูง เพิ่มระยะบินได้อย่างน้อยอีก 7% ของการบินตามลำพัง คือบินตามลำพังเนี่ยมันจะกระทบกับ อากาศ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะบินได้เร็วเหมือนกับบินอยู่ในฝูงพี่น้องดูกันแล้วกันว่าบินอย่างไร เมื่อห่านแต่ละตัวเนี่ย บินมาด้วยกัน ก็ อาศัยแรงที่ ตัวอื่นเนี่ยช่วย ทำให้มันสามารถที่จะ บินเบาลง แทนที่จะบินหนักขึ้นเนี่ยบินเบาลง เมื่อห่านตัวหนึ่งหลุดออกไปจากแนวการบินมันจะรู้สึกถึงแรงถ่วงและแรงต้าน เมื่อพยายามจะบินไปตัวเดียว และจะกลับเข้ามาสู่แนวเดิมอีกอย่างรวดเร็วเพื่อผลประโยชน์จากพลังการยก ของนกตัวที่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ สมองของมันไม่ใช่ว่า ด้อยกว่าเราเลยนะครับ ถ้าเรามีภูมิปัญญาเทียบกับห่านนะครับ เราคงจะเกาะกลุ่มกัน กับคนอื่นๆที่มุ่งไปในทิศทางเดียวกันของเรา อันนี้ในด้านจิตวิทยา ถ้าเราทำงานด้วยกันไปมองไปในทิศทางเดียวกัน บริษัทร้านค้าหรืออะไรต่างๆถ้าแต่ละคนทำงานต่างคนต่างทำมันก็ไม่เกิดผลแต่ถ้าไปในทางเดียวกันแล้วก็ สามารถที่จะช่วยให้งานของเราได้บังเกิดผลมากมายนะครับ เราเห็นว่าเมื่อนกที่เป็นจ่าฝูงเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง เมื่อมันเหนื่อย มันก็จะสลับไปอยู่ตำแหน่งอื่น และห่านอีกตัวจะมาบินอยู่ตรงกลางแทน การผลัดกันทำงาน ที่ใช้แรงมากเป็นสิ่งที่มีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นห่านที่บินไปทางใต้ พี่น้องครับ คนที่มีทิศทางและทัศนะด้านสังคมร่วมกันเนี่ย ถ้ามองดีๆแล้วถ้าเรามีจุดหมายเดียวกันเราน่าจะไปด้วยกัน เพราะมันจะทำให้เรา ทำงานได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น เพราะ เมื่อเราทำงานแบบนั้นแล้วก็เราได้รับแรงผลักดันจากคนอื่นด้วยเช่นกัน เมื่อเวลาที่ ห่านบินไปเนี่ยพี่น้องจะได้ยินเสียงร้องของมันเป็นครั้งเป็นคราว ทั้งนี้ก็เพื่อให้กำลังใจตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบินไปเถิดให้รักษาความเร็วไว้ เห็นไหมครับ มันมีภูมิปัญญาขนาดไหนอ่ะ บินจากไซบีเรียมาที่นี่ก็เป็นหลายหลายพันกิโลพี่น้อง 8-9 พันกิโลหรือหมื่นกิโลเนี่ยมันบินมาได้อย่างไร มาวางมาแล้วก็ หลังจากที่หน้าหนาวผ่านพ้นไปมันวางไข่เรียบร้อยมันก็กลับไป แล้วเขาก็มาติดตามดูว่าไข่ของพวกห่านพวกนกเป็ดเนี่ยนะ เวลาที่ มันฟักตัวแล้วเนี่ยตัวเล็กของมันยังทำอะไรไม่มากไม่ได้มันก็ปล่อยไปแล้วก็ มันก็จะกลับบ้าน และตัวนกที่เล็กๆเนี่ยเมื่อโตขึ้นมา ก็แปลกเหมือนกันที่มีสัญชาตญาณก็บินกลับไปหาพ่อแม่ของมันอยู่ที่เขตไซบีเรียหรือทางนู้นนะครับ เราบอกอะไรบ้างเมื่อเราต้องร้องมาจากด้านหลัง คือ การอยู่ด้วยกันก็ต้องเตือนกันบ้าง บางทีเดินช้าก็บอกช้าเดินเร็วก็บอกเร็ว ถ้าเดินไปด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้เนี่ยก็จะเป็น อุดมการณ์นะครับ ทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งว่า ห่านมันรักกันอย่างไร เวลาที่ตัวหนึ่งป่วยนะ จะมีห่านสองตัวไปประกบ แล้วก็ จะดูแลจนกว่าห่านตัวนั้นจะสามารถบินได้ หรือถ้ามันถูกยิง ห่านสองตัวนี้จะอยู่เป็นเพื่อนให้กำลังใจ และมันก็ตายหลังจากนั้นห่านสองตัวนี้ก็จะบินขึ้นมาในท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่ง จ้องมองดูว่ายังมีฝูงอื่นไหมที่มาตัวเองก็จะขอแทรกเข้าไปเพื่อจะได้ไปรวมกลุ่มของตัวเองที่ใดที่หนึ่ง อันนี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องว่ามันมีความรักไหม แม้ความรักของสัตว์จะเป็นแบบนั้น มันก็อยากจะสอนเราว่าถ้าหากเรารักกันจริงนี่นะ ความรักของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้อย่างแน่นอน พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าก็สอนเราว่า ให้เรารักกันและกัน เหมือนอย่างที่พระองค์รักเรา ในเวลาปกติเมื่อไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็บอกว่ารักง่าย แต่เวลาที่มีปัญหามีอุปสรรค มีเรื่องจะต้องคิดเนี่ย บางทีเราก็จะต้องมาตัดสินใจว่ารักอย่างไรเพื่อจะให้อีกสังคมของเรานี้อยู่ได้ ฉะนั้นห่านที่เราพูดถึงในวันนี้ แม้มันไม่มีปัญญาเก่งเหมือนมนุษย์แต่มันก็มีภูมิปัญญา และถ้าเรามนุษย์มีภูมิปัญญา อย่างน้อยเหมือนสัตว์เหมือนห่านเนี่ย เราก็สามารถที่จะประทังชีวิตและก็สามารถที่จะช่วยสังคมของเราให้ดีขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ